สวัสดีจ้าคลิปนี้กี้พามาอัปเดตประกาศเตือนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะว่าภาคเหนือจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในช่วงประมาณวันที่30มิถุนายน65ไปจนถึง2กรกฎาคม65เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านตอนบนของภาคเหนืออันหนึ่งพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 2-3 กรกฎาคม 65 ส่งผลอย่างไรส่งผลให้ภาคเหนือมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบางพื้นที่เดี๋ยวจะเช็คเรดาร์ตรวจฝนให้อีกทีเนาะข้อควรระวังขอให้ประชาชนภาคเหนือระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่สะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรของท่านไว้ด้วยจ้า สำหรับใครอยากจะโทรสอบถามศูนย์อุตุนิยมวิทยาของภาคเหนือนะสามารถโทรได้ที่เบอร์ 053-277-919 ค่ะ 053-277-919 ย้ำเตือนกันอีกทีเผื่อท่านใดจะโทรสอบถามได้เลยสรุปอีกหนึ่งครั้งภาคเหนือจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งวันที่30มิถุนายน65ไปจนถึง2กรกฎาคม65ถ้ามีเรดาร์ออกมากี้จะอัปเดตรายงานให้พี่ๆน้องๆชาวภาคเหนือทุกท่านได้รับทราบมาเช็คกันต่อสำหรับเรดาร์ล่าสุดของภาคเหนือว่ามีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภออะไรบ้างตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเสมิงอำเภอแม่ริมอำเภอกัลยาณิวัฒนาอำเภอแม่แจ่มอำเภอเชียงดาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองอำเภอแม่จันอำเภอแม่ลาวโดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกค่ะสำหรับรายจังหวัดตรวจพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และเชียงรายสำหรับคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย